เฮ้ยแถวๆนี้ไม้ของ
นู่นน่ะตรงสะพานไง เขาวิ่งไม่ออกแล้ว
งานนี้ไม่รู้ว่าต้าจะได้ยินที่แพรบอกหรือเปล่าครับ
สะพานคล้ายระนาดไหม ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนั้นน่ะเพราะว่า ที่หนูเห็นมีใบอะไรด้วยอยู่ตรงนั้น
อ่ะแล้วหนูทำไงดี ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ขณะที่แพรกำลังลังเลกับคำตอบของตัวเองขิงกับต้าก็รีบวิ่งไปบอกคำตอบแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอย่าเพิ่งบอกพี่อย่าเพิ่งบอกพี่ต้ามาถึงคนแรกนะครับขิงคนที่สองแล้วก็แพรคนที่สาม อ่ะต้ากระซิบบอกพี่
แล้วมา
น่าต่อไปเป็นขิงครับ อ่าต่อไปแพรครับ
สะพาน เพราะมึงเห็นมีใบอะไรไม่รู้ว่าอยู่นะ
อ่ะ อ่าอ่าอ่าในสามคนนี้มีคนตอบถูกด้วยครับว่าระนาดยักษ์คืออะไรซึ่งเป็นบริเวณที่ซ่อนใบแจ้งภารกิจของเราต้ากระซิบบอกพี่ว่าระนาดยักษ์ก็คืออะไรที่เป็นไม้นะครับ
แล้วมีลักษณะโค้งงอ
ลักษณะโค้งงอใหญ่ๆคนที่สองขิงขิงมาบอกพี่ว่าคือสะพานไม้อันไหนครับ สะพานไม้ที่แขวนอยู่
เหมือนกันเลยอ่ะ
มันโค้งๆเป็นไม้อ่ะ
อ่าคือสะพานไม้แขวนตรงนั้นใช่ไหมครับส่วนแพร
สะพานโค้ง เอาเดียวกันเลย
อันเดียวกันนะครับขิงทำไมขิงถึงคิดว่าเป็นสะพานไม้หลังนั้นครับ
หนูว่าสะพาน
ก็มันโค้งๆมีไม้เหมือนระนาดอ่ะ
เรารู้ตอนไหน
ก็รู้ตอนนี้ไปทางนู้นแล้วมองไปแล้วเราก็เห็นเลย
เห็นเลยใช่ไหมอ่าแล้วก่อนหน้านี้เราเห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะคิดยังไม่ออก
คำตอบที่ถูกต้องนะครับสำหรับคำใบ้ว่าระนาดยักษ์ก็คือ สะพานแขวนหลังนั้นนั่นเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า พี่บอกเลยใช่ไหมว่าคนที่มากระซิบบอกพี่ก่อน และก็ตอบคำถามถูกคนแรกจะเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ชนะคือ
ขิง
น้องขิงนะครับเพราะฉะนั้นทีมน้องขิงกับน้องฟิวรับไปห้าคะแนนครับแต่ทีนี้แพร
ได้ห้าคะแนน
ไม่ถึงวินาทีจริงๆเหลื่อมกันนิดเดียวแพรก็รู้ใช่ไหมครับว่าตอบอะไรใช่ไหมเพียงแต่ว่ามาช้ากว่านิดเดียวจริงๆนะครับ ก่อนที่จะให้เด็กๆไปปฏิบัติภารกิจที่เหลืออยู่ผมตั้งใจจะสรุปบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนครับที่ผ่านมานะครับจากที่พี่สังเกตทีมของต้ากับแพรนะ ดูเหมือนว่าเราจะทำงานแบบแยกกันไปเลยไม่ค่อยเป็นทีมกันเลย
เออ
ทำไมอ่ะเท่าไหร่
เขาบอกเขาบอกว่าเออเดี๋ยวตอนนั้นผมบอกเออพี่ลองนี่นะเดี๋ยวผมจะมาตรงสระบัว
อืมอ่าแล้วแพ้
ไม่ชอบพี่ตายังไงไม่รู้
เอ้า
อ่ะอ่ะพูดพูดเดี๋ยวเราเรามาเปิดใจกันได้ไหมต้า
ขี้บ่นไม่อยากอยู่ด้วยขี้บ่นมาก
ทำตัวหน้าให้บ่นไหมล่ะ
ต้าต้าต้า
อ้าวมันไงอ่ะ
ทีนี้ต้าทำไมต้าไม่อยากอยู่ทีมเดียวกับแพ้ครับ
ทีแรกถ้าเกิดว่าแบบ ได้ได้ฟิลกับคิงก็โอเค
อืม
แต่ว่า คือแบบพอเออเล่นอะเล่นมากไปอะไม่ค่อยแบบช่วยคิดอะแบบว่าพอแบบตั้งนานแบบเดินไปรอบนึงแล้วแบบมาถามอีกทีบอกได้อะไรไหมก็บอกไม่ได้เลยก็แบบไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยเพราะว่าแบบไม่คิดไม่อะไรเลยเล่น
เล่น ใครบอกไม่คิด
อืม
คิดแต่ไม่อยากพูด
แล้ว
อ่ะทั้งสองคนฟังพี่นะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราคิดว่าแพรเนี่ยเล่นมากเกินไปคือเราอาจจะยังรู้จักแพรไม่มากก็ได้นะอย่างข้อเนี้ยแพรเป็นคนคิดออกใช่ไหมครับแพรก็คิดได้คิดถูก
ก็ดี
อ่าก็แสดงว่าแพรเนี่ยดูลักษณะเหมือนจะเล่นแต่จริงๆเขาก็คิดเหมือนกันนะ ส่วนเรานะครับบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมั่นใจในตัวเองถ้าเราทำงานเป็นทีมนะครับบางทีเพื่อนเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดที่ดีเหมือนกับเราก็ได้
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าแบบ เล่นแล้วแบบเหมือนพูดไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
แพรคะถ้าสมมติพี่ต้าบอกเตือนเราว่าแพรมาช่วยกันคิดอย่าเล่นมากไปอย่างเงี้ยเราจะฟังไหม
ก็เห็นไหมล่ะพี่หมอก็ดูดิขนาดแบบจะปรับความเข้าใจมันยังไม่ทำเลย
เมื่อเห็นว่าทั้งต้าและแพรอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยปกตินักผมและทีมงานจึงแยกย้ายกันพาทั้งคู่ไปนั่งคุยสบายๆเพื่อให้ทั้งคู่ได้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจครับ
เกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ตอนที่หนูหยิบไปตอนแรกหนูหยิบก่อนนะพี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องเลยนะเขาเหมือนกับเออเขาคิดว่าหนูเขาเป็นพี่แล้วเขาได้ได้ ใช้อำนาจอย่างเงี้ยหนูไม่ชอบ งั้นเขาเหมือนรำคาญอะ
หนูรู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมฟังหนูอย่างนั้นหรือเปล่าหนูก็เลยแสดงออกด้วยการไม่ฟังพี่เขาเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อย่างนี้มันดีเหรอคะ เมื่อไม่ดีแล้วแล้วเราหันหน้ามาคุยกันดีไหมคะเออ
ถามจริงเราเราโกรธเพื่อนไหมเนี่ยเราโกรธน้องแพร
ไม่ได้โกรธ
ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราเราไม่อยากอยู่ทำงานร่วมกับน้องแพรล่ะครับ
เรื่องมาก
อืมเราว่าน้องแพรเรื่องมากใช่ไหม
อะไรก็ไม่อะไร
นี่ต้าลองมองก็ได้คือถ้าเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเรื่องมากแล้วเราเราไม่สามารถที่จะยอมรับความเรื่องมากในตัวเพื่อนอีกคนหนึ่งได้เนี่ยเราอาจจะต้องลองมองอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเขามีข้อดีข้ออื่นไหม
เขาก็ช่วยนะแล้วเขาก็ตอบปัญหาได้
พี่อยากให้ต้าเนี่ยลองทำความเข้าใจแพรเหมือนกับที่อยากให้แพรเนี่ยลองทำความเข้าใจต้าดูคือถ้าเราทั้งคู่เนี่ยทำความเข้าใจในความเป็นต้าแล้วก็ในความเป็นแพรเนี่ย สุดท้ายเราทำงานร่วมกันได้ พี่เชื่ออย่างนั้นแล้วต้าก็จะมีความสบายใจนะ ต้าจะไม่อึดอัด และต้าก็จะไม่ร้องไห้อย่างนี้ด้วย
หนูโกรธเขาหรือเปล่า
อืม
เกลียดแล้วไหม
อืม
อืมใช่ไหมโกรธก็ไม่ได้โกรธเกลียดก็ไม่ได้เกลียดเออทีนี้เราก็มาคุยกันใหม่ดีไหมคะปรับความเข้าใจกัน นะ
หลังจากที่ทั้งต้าและแพรดูผ่อนคลายและสบายใจมากขึ้นช่วงเวลานี้จึงเป็นโอกาสดีที่ทั้งคู่จะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันครับอย่างนี้ดีไหมพี่เสนอความเห็นได้ไหมครับเราอายุมากกว่าแพรนะเป็นพี่เราเป็นผู้ชายด้วยนะครับ ผู้ชายเนี่ยถ้าจะเดินไปขอโทษหรือว่าเดินไปคุยกับผู้หญิงก่อนเนี่ยพี่ว่าไม่น่าเกลียด ต้าจะยอมไหมครับ
ก็ได้
ไปลองดูไป แพร ถ้าถ้าเราสองคนเนี่ยจะทำงานร่วมกันได้เนี่ยครับสองคน อ่าแพรอยากให้พี่ต้าปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างครับ
ถ้าฟังไม่เห็นมั่ง
อ๋อคืออยากให้พี่ต้าเนี่ยฟังแพรคิดบ้างใช่ไหมครับอ่าถ้าเราทำงานร่วมกันเนี่ยมีแสดงความคิดเห็นของตัวเองด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาต้าทำได้ดีมากพี่ขอชมเชยเลยนะแล้วก็แต่ละความคิดของต้าเนี่ยทำได้ดี ทีนี้ ถ้าเราทำงานเป็นทีมเนี่ยพี่อยากให้ต้าเนี่ยลองฟังความคิดเห็นของเพื่อนด้วยถ้ามันดีเราก็ ช่วยกันทำแต่ถ้ามันไม่ดีเราก็บอกเราก็คุยกันด้วยเหตุผล อย่างนี้ดีไหมครับต้า
ก็ดี
อ่าน่าจะดีทีนี้มาถึงต้าบ้างต้าว่าอยากจะให้แพรเนี่ยเรียนอะไรบ้าง
คือแบบตั้งใจทำงานเพราะว่าคนอื่นเขาก็แบบเสียเวลา
อืมนะครับแพรครับรับฟังความคิดเห็นนี้ได้ไหม อ่าเวลาที่ต้องใช้ความคิดเวลาที่ต้องทำงานนะครับแพร เราก็ แสดงพลังแสดงสปิริตของเราช่วยพี่ต้าทำงานอย่างจริงจังอย่างนี้ได้ไหมครับ อ่า
ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างต้ากับแพรจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากทั้งคู่ไม่ยอมละทิฐิไม่ยอมพูดคุยกันด้วยเหตุและผลและไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกันครับ
อ่ะจับมือกันหน่อย จับมือกันเนาะอ่ะเกี่ยว <laughs> อ่ะพร้อมที่จะลุยงานต่อหรือยังครับ ภารกิจเรายังไม่เสร็จสิ้นนะ อ่ะ วิ่งไปหามาเลย